สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ประยุทธ์สำเหนียกหรือยัง 8 ปีที่ผ่านมาทำให้บาดแผลในสังคมไทยยิ่งร้าวลึกจนยากจะเยียวยา ความขัดแย้งในสังคมไทยที่ทอดยาวนานมาเกือบ2 ทศวรรษ เริ่มต้นมาจากประชาชนกลุ่มหนึ่งออกมาขับไล่ระบอบทักษิณนั้น แลกมาด้วยการรัฐประหาร2 ครั้ง แต่ครั้งที่2คณะรัฐประหารอยู่ในอำนาจมาแล้ว 8 ปีโดยจะอยู่ในภาวะเผด็จการ 5 ปี และผ่านการเลือกตั้งที่เขียนรัฐธรรมนูญให้ตัวเองได้เปรียบมาแล้ว 3 ปี ในห้วง 20 ปี เราผ่านวงจรอุบาทมาแล้ว 2 วง เลือกตั้งประท้วง รัฐประหาร เลือกตั้ง ประท้วง รัฐประหาร แล้วก็เลือกตั้ง แม้ว่าการรัฐประหารในแต่ละครั้งจะมีเหตุผลและความจำเป็นของมัน ทั้งเพื่อยับยั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้น และแก้ปัญหาอำนาจรัฐที่ล้มเหลว แต่ก็มีคำถามตามมาว่า เราจะรอดพ้นจากวงจรอุบาทนี้ไปได้ไหม แม้สถานภาพของประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจะมาจากการเลือกตั้ง แต่ท่ามกลางวิกฤตโลกทั้งความผันผวน ด้านเศรษฐกิจที่มีอัตราการเติบโตต่ำและความสามารถในการแข่งขันถดถอย มาจนถึงการเกิดโรคระบาดและสงคราม หลายคนตั้งคำถามถึงศักยภาพของประยุทธ์ว่ามีความรู้ความสามารถและสติปัญญาเพียงพอกับโลกในวันนี้หรือไม่แน่นอนความเห็นของประชาชนนั้นแบ่งเป็นสองฝั่งที่เป็นผลพวงมาจากความขัดแย้งตั้งแต่คนเมืองกับชนบทที่เราบอกว่าคนชนบทเลือกรัฐบาลแต่คนเมืองล้มรัฐบาลมาจนถึงสงครามสีเสื้อมาถึงความขัดแย้งของคนต่างรุ่นในปัจจุบัน จนเหมือนกับคนในสังคมไทยสองฝ่ายอยู่คนละโลก ฝ่ายหนึ่งมองว่ารัฐบาลล้มเหลวทุกด้านไม่ว่าทำอะไรก็ผิดไปหมดฝ่ายหนึ่งมองว่ารัฐบาลชุดนี้สร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้รัฐบาลทำอะไรก็รู้สึกน่าชื่นชมไปหมด และเปิดสงครามข่าวสารด้วยโซเชียลมีเดียและ I.O. ทั้งสองฝ่าย ความขัดแย้งที่เริ่มจากความเห็นต่างทางการเมือง การเชื่อมั่นในตัวบุคคลที่ต่างกัน ค่อยๆพัฒนาเป็นความขัดแย้งในเชิงระบอบที่คนกลุ่มหนึ่งสามารถปลูกฝังความคิดในคนรุ่นใหม่ให้ตั้งคำถามต่อโครงสร้างของสังคมไทย และทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกผะอืดผะอมเมื่อพูดถึงความเป็นไทย ค่านิยมและจารีตของสังคมไทย ส่วนตัวเชื่อว่าแม้คนเสื้อแดงเสื้อเหลือง คนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ล้วนแล้วแต่มีความหวังดีต่อประเทศชาติ แต่เราไม่สามารถหาจุดร่วมกันได้ และต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าตัวเองถูก และฝ่ายตรงข้ามผิดและวันนี้เราไม่มีคนกลางที่จะทำให้คู่ความขัดแย้งหันหน้ามาหาทางออกร่วมกันได้อีกแล้ว ดูเหมือนจะรอวันแตกหักเท่านั้น จากความขัดแย้งของสีเสื้อ ฝ่ายเสื้อแดงอ้างว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย สามารถสร้างแนวร่วมเป็นคนรุ่นใหม่ที่เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือในขณะที่คนเสื้อเหลืองนั้นยึดโยงกับคนรุ่นเก่าอำนาจเก่าที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมที่ต้องการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปสังคมไทยวันนี้จึงยังตั้งอยู่ในลักษณะเผชิญหน้ากันที่พร้อมปะทุความขัดแย้งออกมาเป็นความรุนแรงเพราะต่างฝ่ายต่างยึดมั่นในแนวทางของตัวเองอย่างสุดโต่งไม่มีวันที่จะประนีประนอมกันได้ความขัดแย้งในพุทธศักราชนี้ลึกลงกว่าความขัดแย้งเดิมอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นเพราะไม่ได้ขัดแย้งเพราะความเห็นต่างทางการเมืองหรือขัดแย้งในความนิยมชมชอบตัวบุคคลที่ต่างกันแต่มีความขัดแย้งในเชิงระบอบที่มีคนรุ่นใหม่จำนวนมากออกมาท้าทายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปที่แอบแฝงความมุ่งหวังที่มากกว่านั้นเอาไว้จนกลายเป็นว่าฝ่ายหนึ่งมุ่งหวังที่จะทำลายความศรัทธาของอีกฝ่ายซึ่งไม่ว่าจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่มักตามมาด้วยความสูญเสียและโศกนาฏกรรมการดำรงอยู่ของประยุทธ์ที่ผูกพันกันของพี่น้องสามป.ประวิตรวงษ์สุวรรณและอนุพงษ์เผ่าจินดาแม้เราจะเห็นว่าพวกเขาอยู่ด้วยมือในสภาที่มากกว่าเสียงโหวตและการเลือกตั้ง แต่เราก็สามารถสัมผัสได้ด้วยอำนาจที่ซ่อนอยู่ข้างหลังทั้งกองทัพและมือที่มองไม่เห็นที่หนุนพวกเขาไปจนถึงพวกเขาต้องพึ่งพิงกลไกของ Deep State อำนาจเหนือรัฐที่ขัดขวางกลไกของประชาธิปไตยเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองโดยข้ออ้างด้านความมั่นคงต้องยอมรับว่า 8 ปีของรัฐบาลประยุทธ์นั้นก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้การเมืองมาสู่ความขัดแย้งที่เปลี่ยนจากความขัดแย้งระหว่างความเห็นต่างทางการเมืองฝ่ายชื่นชอบทักษิณและต่อต้านทักษิณกลายเป็นความขัดแย้งในระบอบของรัฐจนรุกล้ำมาสู่การเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ช่วง 5 ปีที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จของรัฐบาลประยุทธ์นั้นถ้าหากประยุทธ์มองเห็นปัญหาและอุปสรรคของการพัฒนาประเทศเพื่อให้ก้าวพ้นจากวงจรอุบาทเพื่อทำให้บ้านเมืองสามารถเดินไปตามกลไกของระบอบประชาธิปไตยได้ประยุทธ์มีอำนาจและโอกาสมากที่จะปฏิรูปในด้านต่างๆแต่กลับไม่ทำอะไรเลยนอกจากตั้งคณะกรรมการปฏิรูปขึ้นมาจำนวนมากแต่ไม่มีผลลัพธ์อะไรเป็นรูปธรรมออกมา ทั้งนี้สภาพการเมืองปัจจุบันประยุทธ์และ3 ป.มุ่งเน้นที่จะรักษาอำนาจมากกว่ายิ่งไม่ต้องคาดหวังเลยว่าในสภาวะที่รัฐบาลประยุทธ์ดำรงอยู่ด้วยมือในสภาที่จวนอยู่จวนไปและมีความขัดแย้งกันแบบนี้จะทำให้การปฏิรูปที่เคยเป็นข้ออ้างและสัญญาในวันที่เข้ามายึดอำนาจจะประสบความสำเร็จได้เลย คนจำนวนหนึ่งจึงมองว่าการดำรงอยู่ของ3ป.กลายเป็นส่วนหนึ่งของการฉุดรั้งการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยพัฒนาประเทศทำให้คนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งมองไม่เห็นอนาคตของตัวเองและส่งผลให้การต่อต้านรัฐบาลลามไปสู่การตั้งคำถามต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองและวันนี้คนรุ่นใหม่เหล่านี้ต่างแสดงออกที่รุนแรงโดยไม่สนใจความผิดที่จะตามมา ห้วงสองทศวรรษของสภาพบ้านเมืองกึ่งประชาธิปไตยทำให้คนรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมากลายเป็นเครื่องมือของนักวิชาการและปัญญาชนจำนวนหนึ่งที่ต้องการเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงการปกครองหรืออย่างน้อยต้องลดทอนบทบาทและสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาซึ่งง่ายเพราะคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาในห้วง 20 ปีสัมผัสกับอำนาจรัฐประหารถึง2ครั้งในช่วงชีวิตของพวกเขาซึ่งมันตรงกันข้ามกับระบอบประชาธิปไตยที่พวกเขาเข้าใจในอีกด้านยิ่งคนรุ่นใหม่เคลื่อนไหวเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์มากขึ้นเท่าไหร่รัฐบาลก็ย่อมมีความชอบธรรมที่จะใช้เครือข่ายกลไกของรัฐในการขัดขวางไม่ว่าจะเป็นการใช้อำนาจที่ชอบธรรมเปิดเผยหรือใช้อำนาจของ Deep State ที่ตามมาเป็นเครื่องมือในการรักษาความมั่นคงและใช้ความขัดแย้งของประชาชนที่ฝ่ายหนึ่งสนับสนุนรัฐบาลเป็นหลังพิงแต่ในขณะเดียวกันยิ่งรัฐใช้อำนาจรัฐและกลไกในทางกฎหมายในการจัดการมากเท่าไหร่พวกที่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังก็ยิ่งกล่าวหาว่ารัฐใช้อำนาจไม่ชอบธรรมมากขึ้นเท่านั้นและใช้เป็นเครื่องมือปลุกเร้าให้คนรุ่นใหม่กระทำการรุนแรงมากขึ้นท้าทายมากขึ้นยิ่งพวกเขาเชื่อมั่นว่าพวกเขามีความชอบธรรมมากกว่าและได้รับการสนับสนุนในทางสากลมากกว่าตามที่เรียกขานพวกเขาเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยอีกฝ่ายจึงเป็นฝ่ายต่อต้านประชาธิปไตยซึ่งไม่ใช่ค่านิยมสากลความฮึกเหิมและเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกต้องก็มากขึ้น ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม 8 ปีที่ผ่านมามันทำให้บาดแผลในสังคมไทยยิ่งร้าวลึกจนยากจะเยียวยา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ